สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่อง Baby ชมพู่ทีวีอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ชมพู่ก็จะมากินมาม่าเกาหลีกับนี่ข้าวผัดเลยนะคะ แล้วก็มีแตงกวาด้วยนี่ ให้ดูหน้าตาหน่อยค่ะ น่ากินมาก หือเห็นแล้วน้ำลายสอยมากเลยนะคะ หามเดี๋ยวเรานะคะ จะไปเริ่มกินกันเลยนะคะ กินเร็ว นี่นะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ มาจะลองมาชิมข้าวผัดกันบ้างนะคะ ฝีมือแม่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ชิมกับแตงกวานะคะ แตงกวานี่คือสดๆใหม่ๆเลยค่ะ มาม่านะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ แต่เรานะคะ ใส่สองห่อค่ะทุกคน รสอะไรแล้วนะ รสแอมที่มันสีแดงๆสองคูณกับสีดำ เผ็ดนิดนึงนะ แต่มันไม่ค่อยเผ็ดอยู่นะ มันไม่เผ็ดเลย อร่อยกว่าที่คิดอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ